แลบลิ้นใส่เอื้อยงูสองตัวน่ะน้องโบลิ้นลิ้นยาวยาวขาวจุนพูนลิ้นเพิ่นน่ะ บาดนี้เป็นเพิ่นก็เลยบอกว่าตามให้โชคสองเที่ยเราก็บ่เอาถ้าบ่เอาอีกว่านี้สิบ่ตามจักเที่ยค่ะ
โอ้
บอกเอื้อย
โฮ
อืม
บาดบาดนี้บาดบาดนี้เพิ่นเลยยกคอขึ้นน้องโบน้องโอปอเพิ่นเลยยกคอขึ้นใส่เอื้อยถึงสองตัวเลย
ค่ะ ค่ะ ๆ
คอเพิ่นมาหาหมองตานี่แดงเบิดเลย
โอ้ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้เราได้สายตรงนะฮะจากพี่นุชนะครับเมียผัวงูนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่นุชบอกว่าเห็นตัวเลขอยู่ที่คองูนะฮะ ครับแนวทางของพี่นุชจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
ไปธุระยุ่งเทพเอาครั้งแรกเลยเนาะน้องโบเนาะ
อืม ค่ะ
เอาเอาที่พี่ฝันครั้งแรกเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ๆ ฝันนำทางเนาะ
ค่ะ จ้าฝันในรถค่ะน้องโบไปฮอดพัทยาบัดนี้นอนหลับในรถบัดนี้มันเจ็ดโมงครึ่งเพิ่นเลยปลุก โอ้โหเพิ่นเลยปลุกเอื้อย ว่ากินกาแฟบ่ว่าซั่นว่าเอื้อยก็เลยตื่นขึ้นเดี๋ยวนอนฝันอยู่ฝันยาวไปเลยฝันว่าเห็นงู
ค่ะ
งูหลามหลายงามงามสองตัวโคดกันมาคู่กันเลยน้องโบ
อืม
แล้วก็ มองคอน่ะแดงจ้อยไว้แลบลิ้นออกมาใส่เอื้อยว่า บัดนี้ งูสองตัวน่ะเว้าเป็นเว้าออกมาว่าเนี่ยตามให้โชคสองครั้งแล้วไม่ยอมเอาสักทีพนาวาน่ะนะ
โอ้ค่ะ
โอ้
บัดนี้เอื้อยก็เอื้อยก็เลยยกมือไหว้งู
อืม
เอื้อยก็เลยยกมือไหว้หวัดดีค่ะพนาในความฝันก็จังว่าฝันเนาะมัน
ค่
ครับ
ฝันไปซี่เนาะ
ะๆ
บัดนี้เอื้อยก็เลยยกมือไหว้ไปแลบลิ้นใส่เอื้อย แลบลิ้นใส่เอื้อยงูสองตัวน่ะน้องโบลิ้นลิ้นยาวยาวขาวจุนพูนลิ้นเพิ่นน่ะ บาดนี้เป็นเพิ่นก็เลยบอกว่าตามให้โชคสองเที่ยเราก็บ่เอาถ้าบ่เอาอีกว่านี้สิบ่ตามจักเที่ยค่ะ
โอ้โ
บอกเอื้อย
อืม
ฮ
บาดบาดนี้บาดบาดนี้เพิ่นเลยยกคอขึ้นน้องโบน้องโอปอเพิ่นเลยยกคอขึ้นใส่เอื้อยถึงสองตัวเลย
ค่ะ ค่ะ ๆ
คอเพิ่นมาหาหมองตานี่แดงเบิดเลยแต่ว่าหมองปากเพิ่นสีเหลือง
โอ้ ครับ
บาดนี้ เลขอยู่คองูเพิ่นน่ะสี
เพิ่ม่เสียง
สองห้า
สี่สองห้าป๊าด
โอ้ สี่สองห้า
ค่ะ
เลขสามตัว
สี่สองห้า เลขสามตัวแดงใจไว้เลยแล้วก็สองตัวอีกสี่ห้า
โอ้
เป็นเป็นเป็นเขียนขีดขีดขีดคองูเลยค่ะขีดคองูเลยขีดแล้วก็มีข้างละมีสองตัวสี่ห้าแล้วสามตัวน่ะสี่สองห้าแดงเบิดเลยค่ะ
อืม
ป๊าด
ค่ะ
ค่ะป๊าด
ฝันจังซี่อีหลีเนาะวันนี้
ครับผม
ค่ะ ๆ
วันนี้เว้าให้เว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นขนลุกเพิ่นฟาดที่โทพะนะคักมาเนี่ยแต่พะนาบาทนี่ก็เลยไปนอนอีกไปนอนคืน
อืม
เพิ่นเพิ่นมีในโรงแรมมันมันมีศาลมีหยังเนาะเอ่ยเพิ่นออกไปไหว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ไปไหว้แล้วบัดนี้เอี้ยก็มาไหว้หัวบ่นอนอีกยามมื้อเช้าจังตาเห็นน่ะน้องบ่ฝันอีกฝันว่าผู้เฒ่าผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาให้อีกบัดเนี่ย
โอ้
ครับ
เด็กน้อยผู้ชายบัดน่ะอยู่ในโรงแรมเอิ้นเอิ้นตะโกนเสียงเสียงดังลั่นเลยจนว่าผู้เพิ่นนั่นผัวงูน่ะเพิ่นว่าข่อยเห็นผู้หญิงย่างผ่านข่อยพะนะเพิ่นบ่ออกปากเลยน่ะ
ค่ะ
อื
ป๊
ม
อ้าวหมายความว่าจังไหนแบบเนี้ยสินี่ข่อยผู้เจ้าเห็นบ่เพิ่นว่าบ่ข่อยคือเห็นผู้หญิงย่างผ่านข่อยเดี๋ยวๆย่างผ่านไปเดี๋ยวๆพะนะเพิ่นเพิ่นว่าน่ะแต่เอียบ่เห็นเอีย
าด ค่ะ
ครับ
บ่ฮู้อันอันนี้อันนี้ตื่นขึ้นมาว่ากันในฝันน่ะตื่นขึ้นมาว่ากันยามเช้ากินกาแฟกันนี่น่ะ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ในอยู่ในโรงแรมน่ะบัดนี้
อืม
ก็ก็ฝันก็บ่ฝันยาวหรอกก็ฝันซำนี้ละว่ากันซำนี้ละบัดนี้พออันซะฟ้าก็เลยกินกาแฟแล้วคุยกันไปบัดนี้บัดนี้ฮอดเก้าโมงเพิ่นก็เลยไปศาลไปศาลเอื้อไปอยู่ห้องผู้เดียว
อืม ค่ะ
บัดนี้ไปศาลแล้วบัดนี้ยามมาแลงเฒ่าแก่ไปตีตั๋วให้บัดนี้ตีตั๋วให้แล้วก็เลยพาเลยพากันขึ้นรถมาจากพุ่นมาจากจังหวัดจังหวังเรือเพิ่นว่าอูประมงเพิ่นน่ะขึ้นมาจากพุ่นบ่ายสองโมงบาดนี้มาฮอดยามเมื่อคืนนอนในรถก็มาฝันอีกอ่ะ
ครับ ครับผม
ก็มาก็มาฝันเห็นเพิ่นเอาเนี้ยกินมาให้น้องโบ
อื
เอาเนื้อกินมาให้กินจนอิ่ม
ม ค่ะ
โอ้
กินในรถอ่ะอ้าวเป็นจังไดฝันยังไงก็เราก็ได้แท้
ป๊าดฝันดีขนาด
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ฟังฮอดแล้วบัดเนี่ยพักเอี้ยก็มาซักผ้าผู้เพิ่นเพิ่นนอนทางเอ้ยเอ้ยมาซักผ้าซักหยังแล้วเอ้ยว่าโอ้ก็ขมปากวินหัวอยากกินส้มตำพะนะไป
ครับ
อืม
ว่าสดๆเลยนี่น่ะไปในบ้านไหนบ้านดอนยานางน่ะงูหลามโตบางใหญ่แม่
ครับผม เออ
อันนี้ อันนี้ฝันหรือเรื่องจริงค่ะ
งูหลามโตบางใหญ่ อันนี้พ่อฝันนะบ้านอันนี้พ่อฝันนะค่ะอันนี้เรื่องจริงสดๆนะค่ะอันนี้พ่อฝัน
โอ้ อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ครับ
ป๊าด
โอ้
ยังว่าบอกกับเมตาอยู่น่ะ
อืม
แล้วบอกกับเมตาอยู่เนี่ยค่ะวันนี้พอตาแย่เห็นจอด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 เพิ่นได้จอดรถเห็นกันสองคนคนนั่งอยู่ในบ้านเพิ่นหลายๆก็เห็นน่ะเห็นเอสองคนผัวเมียน่ะ
ครับ
ค่ะ
หมายความว่าเนี่ยนะน้องโบ
โอ
ค่ะ
เวลาเนี่ย้มาคุยกับเมตาอยู่เมตาว่าโทรไปหาน้องโบเนี่ยพอนะ
โอ้
ครับ <laughs> ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ <chuckles> แต่ว่างูงูงูไปแล้วบ่ค่ะพี่
เวลาก็เลยมี งูนั่นงูงูที่พวกเอเห็นว่าหันบ่
ครับ
จ้า งูหลามน่ะ
งูหลามงูหลามเออเมตตาว่างูหลามพะนะ
อืม
โตที่เคยรัดตาเตี้ย
งาม
โตโตเคยรัดอันโตคือรัดตุเตียอันตุอันเตียหั่น้ล่ะ
โอ
อืม
เมีย เมียเพิ่นบ่แม่
จักแม่ก็บ่ฮู้เพราะว่า อันเพราะว่าเดี๋ยวนี้อันพอไว้มาเมื่อวานนู่นไปจุดธูปจุดหยังน้ำสางที่น้ำสางพุ่งอะนะมื้อนี้วันมื้อนี้แปดค่ำยังบ้านไหนลือ
ครับ
ยังบ้านไหนลือมันอยู่แปดค่ำแต่ก่อนไหนเฮ็ดดอกไม้บูชาน้ำสางมื้อนี้เพิ่นแล้วมาปรากฏตัวอันผ่านทางให้ลูกสองลูกเห็นเทิงเสียเทิง
อื ม
โอ้เทิงพี่นุชเนาะ
โอ้ยงามอีหลี น้องโบน้องโอปอบเกดบ่เคยเห็นเกดจนว่าสั้นคนคนผู้นี้คนทิ้งลูกว่ะ
โอ้โฮ
ครับผม
เราไปมื้อนั้น
เออ
สั้นเลย
เนาะบ่เห็นเนาะ
ครับ
เพิ่นหนีแล้วบ่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นไปแล้วพวกเลยจังจังค่อยขับรถออกมาได้
ครับ
โอ๊ย อั่น พี่นุชได้ถ่ายรูปไว้บ่ค่ะ
โอ้ยใหญ่สั้นใหญ่สั้นใหญ่ใหญ่
จ้า
แสดงว่าตัวใหญ่มากนะครับเนาะ
เมียงูเพิ่นมานั่นแหล้ว
อื
เมียงูกลับมา
ม
พี่น้อง
เพิ่นว่า
เออ
นี่ล่ะมันสิเป็นปาฏิหาริย์อีหลีบ่แม่เพิ่น
อืม
นะ
ว่าสิให้
ครับ
อืม
ให้โชคหัวงวดแล้วบ่ยอมเอาว่าให้แย่อะ
ครับ
อ
นี่อัน
มาไม่เห็นตัวจริงเลยน่ะ
ื ม
เพิ่น
โอ
ค่ะ
สิสิมาเห็นผ้าเออเพิ่นสิมาเห็นผ้าที่แม่ปูเอาดอกไม้บูชาเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิมาชมผ้าเพิ่นหั้นนะ
้ ครับผม
จ้า
ที่
ๆ
ที่เพิ่นมาเพิ่นมารัดเตี้ยนี่แม่เอาผ้าพื้นเพิ่นเอาผ้าพื้นนี่เกี่ยวขึ้นมานำเด้
อื
ค่ะ
ม
แม่เอายายพ่อไว้กับอันพ่อไว้กับแม่เตมาโอ้ยเจ้าคือเก็บได้ดีแท้แต่ตั้งแต่ปีสามเก้าแต่ยังงามคือเก่า
ครับ
อ
เลย
ครับผม
ที่เอามาบูชาเดี๋ยวนี้ยังมันเหลือยังอยู่น้ำสางอยู่
ืม ค่ะคือเกิดปาฏิหาริย์เลย
ดอกไม้นี่ จ้ะ
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ เทิงพี่นุชก็ฝันโอ๊ย
โอ้
เสียดายบ่ถ่าย บ่ ถ่ายบ่ทันเนาะพี่นุชเนาะ
ครับ
บ่แม่เป็นว่าไทยบ่ทันไทยทันอยู่ขันสิไทยแต่ว่าพวกเอกตกกลับมา
เนาะ
กลัว
กลัว
ตกใจ
มัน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 แล่นขวางขวางหน้ารถเลยน้องโบ
ครับ
ค่ะ
ทะเบียนรถอะไรครับพี่นุช
แล่นขวางหน้ารถตั้งแต่ที่ไปเพิ่นเพิ่นบ่ไปไว้เด้อค่ะเพิ่นไปช้าช้าแต่มันยาวแหม
ครับผม
โอ้
อ
มันถึงได้
ืม
ป๊าด
นี่ล่ะ พอแขนเอื้อนี่ล่ะเพิ่นนั่งเพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยอยู่บ้านดอนยาน้ำนี่เพิ่นนั่งอยู่เดินบ้านเพิ่นสาลายเพิ่นบ่เห็นแหม
ค่ะ อืม จ้าๆ
ครับผม
ขนาดเอื้อยห้องว่าโอ๊ยงูชอบชอบเพิ่นยังบ่ได้ยินเพิ่นบ่มีใครสนใจเลย
อ
อืืม
ม
มันจะให้ลูกเห็นน่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
คือ แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่นุชฝันเกี่ยวได้เลข สองสี่ห้า
จ้าอันบ่แม่น
หือ
สี่สองห้าค่ะ
สี่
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 สอง
สองห้า
สอง
ครับ
โอ้สี่สองห้าค่ะ
แล้วเรื่องสองตัวสองตัวเด้อน้องโบสองตัวสี่ห้าค่ะ
ค่ะๆ
อยู่คองูเลยนะครับเนาะ
ๆ
ค่ะ
โอ้ ครับผม
จังว่าเพิ่นหมูจังไหนจังว่าเป็นใหญ่ขึ้นมาว่าให้เพิ่นฟังเพิ่นเพิ่นเพิ่นปลุกใหญ่ขึ้นก็แค่หมูจังไหนจังว่าเป็นเทว่าที่สุด
ครับ
ยกมือไหวงูแม่
โอ้
ขนลุกเลย เพิ่นอ
ไอ้
ครับ
ยากมาให้โชค
ฝันน่ะ
โอ้ สงสัยจะมีโชคนะครับพี่นุช
เพราะว่า
อั่น
เพิ่นว่าเพิ่นให้เอื้อยสองคนแล้วเอื้อยเอาบ่เป็นเพิ่นว่าน่ะ
ครับอืม
ค่ะอีอีหยังก็ค่ะโอปอแล้วค่ะ
สี่สองห้าใช่ไหมครับพี่นุช
ค่ะค่ะที่สองหาเรื่องสองตัวสี่ห้าค่ะ
สี่สองห้ากับสี่ห้านะครับผม
อืม
ครับ
อีหยังก็อัน
สี่สองห้า
อันน้องโบน้องโอปอคุณยายต่างถามว่าอยู่ไสค่ะตอนเนี้ย
อ๋อ ผมมารับลูกครับ ผมมารับลูกที่โรงเรียนครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ครับผม <laughs> ก็เลยขออนุญาตโทรสัมภาษณ์นะครับผม <laughs> แบบแบบด่วนๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมก็ต้อง
ว่าทาย
โอ้ยขอบคุณหลายๆที่โทรหาเนาะ
อันนี้มันเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชกับแม่ตาวนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
มันก็เป็นเรื่องราวที่แปลกเนาะมื้อนั้นก็แอดไปจอบเบิ่งงูก็ยินเสียงโตน้ำตามตามอยู่พี่น้องบัดใดแท้เพิ่นอยู่ในป่าผือเพิ่นขึ้นมาหาผัวงูบัดบัดนี้มิพี่นุชเพิ่นก็ตกใจเนาะแต่ก่อนหน้านี้ฝันได้เลขสี่สองห้าสี่ห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ อยู่คองูเลยนะครับอันนี้
อยู่ข้องูนะคะ นี่คือแนวทางจากพี่นุชซึ่งเป็นแฟนของผัวงูนะคะ
ครับ
ค่ะถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องด้วยค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สี่สองห้า กับ สี่ห้า ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณพี่นุชได้หลายเนาะค่ะที่ให้แนวทางนะคะ